สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกล้วยบวชชีใส่ไข่นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ หอมอร่อยหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็เตรียมกะทินะคะ ก็เป็นกะทิเข้มข้นนะคะ เป็นมันนะคะ เราก็จะเอาหัวกะทิเอาไว้นะคะ ให้หอมหวานชวนกินนะคะ นี่ก็คือกล้วยที่เราผ่าหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอนะคะ ให้เดือดก่อนนะคะ พวกกล้วยนี่ค่ะมันมีวิตามินนะคะที่ดีมากนะคะ มีวิตามินที่ดีแล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะ เขาเรียกว่า กล้วยบวชชีใส่ไข่เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ นี่นะคะแล้วก็ใช้เกลือไปนิดนึงนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่แหละค่ะแบบอร่อยอร่อยนะคะ สิ่งประกอบนะคะ ในการทำก็มีกะทิน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะก็ดูตามที่เขียนไปนะคะ อันนี้ก็รอนะคะ เราก็จะคนนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะคะ ปิดฝาเอาไว้นะคะ เผื่อที่จะ ให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้เขาเดือดนะคะ น้ำกะทินะคะ ต้องเข้มข้นและมันนะคะ ขอให้ความสุขที่ดีๆ ให้กับทุกท่านเลยนะคะ ก็เป็นคลิปนะคะทำกล้วยบวชชีใส่ไข่นะคะ รอไฟนะคะ ให้ไฟเดือดนี้เราใช้แก๊สปิกนิกนะคะ เอามาทดลองทำนะคะ อันนี้นะคะ ถึงจะว่า เราทำแบบ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เดี๋ยวขอไปเดินเอาของก่อนมาใส่นะคะ นี่นะคะกะทิกำลังเข้มข้นและกำลังเดือดนะคะ ก็คอยชมเลยนะคะ เป็นกะทิที่ มันนะคะ เราใช้ มะพร้าวขูดนะคะ แล้วเราก็คั้นเอาหัวนะคะ ใส่เอาไว้นะคะ เอาช่วงหัวนะคะ เอาช่วงที่มันมันเอาไว้นะคะ แล้วก็ใช้พายนะคะกวนลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขานะคะ มีรสชาติแล้วก็เติมนะคะ เกลือไปนิดนึงนะคะต้องเติมเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ มันจะได้ไม่เหนียวนะคะ มันก็จะเป็นสีขาวนะคะ เราก็ใช้น้ำตาลทรายสีขาวนะคะ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนนะคะไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ควันขึ้นอย่าให้ล้นนะคะ เพราะว่าเราต้องหมั่นคนบ่อยๆนะคะ น้ำมันนะคะมันก็จะออกนะคะ ออกมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาหยิบของมาก่อนนะคะ แล้วเราก็มา คนใหม่นะคะ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ การทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องเอาใจนะคะเข้าไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ของสิ่งนั้นนะคะ อร่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ จะมีเสียงรถขายของมานะคะ เข้ามาในนี้นะคะ ก็ขายประจำนะคะ ช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ปีใหม่ขายหอยแมงภู่ค่ะหอยแมงภู่นะคะคนไปเรื่อยๆค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะว่ามีกลิ่นหอมแบบไหนกลิ่นอร่อยแบบไหนนะคะเราก็มาพูดคุยกันนะคะอร่อยนะคะหอยแมงภู่นะคะโล35แต่ก่อนนะคะหอยไม่แพงนะคะแหมมีรถแล่นมาเราก็พูดไปด้วยนะคะเพราะว่าเสียงมันเข้าตามนี้นะคะตอนนี้เราจะใส่กล้วยนะคะใส่กล้วยไปนะคะกล้วยนี่ประมาณ2หวีนะคะ2หวีกล้วยนะคะก็แพงเหมือนกันนะคะตอนนี้กล้วยแพงนะคะแพงเหมือนกันแต่เราก็ยังไงค่ะเราก็ต้องทำกินนะคะอันนี้ทำเลี้ยงให้พี่น้องกินด้วยนะคะพี่น้องนะคะก็เลี้ยงนะคะตักบ้านนู้นที่ถ้วยหนึ่งบ้านนี้ถ้วยหนึ่งนะคะเพื่อให้มีความอร่อยในนี้นะคะ กล้วยนะคะบวชชีเขาก็ทำง่ายแต่ว่า ทำได้ทุกคนนะคะมันขึ้นอยู่กับฝีมือว่า ตัวเราจะมีฝีมือในการทำปรุงรสแบบไหนที่ให้เขามีกลิ่นอร่อยแล้วก็อร่อยลงตัวไปเลยนะคะนี่แหละค่ะก็เราก็มาพูดคุยก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะได้ชมนะคะของอร่อยตอนนี้เราแค่เอาไข่นะคะ3ใบก็พอนะคะ3ใบนะคะจะคล้ายๆว่ากล้วยบวชชีใส่ไข่แต่อร่อยนะคะตอนแรกๆก็ไม่เคยใส่กล้วยบวชชีใส่ไข่นะคะพอเราลองทดลองทำนะคะก็มันก็อร่อยดีนะคะอร่อยดีนะคะอร่อยดีมากๆก็พูดคุยกันไปนะคะ เราก็นี่ค่ะเปิดฝานะคะเพราะว่าเราก็ต้องคอยเฝ้าค่ะเพราะกะทิมันล้นไม่ได้นะคะล้นไม่ได้นะคะมันก็จะมีล้นแล้วมันก็จะไหม้ตรงก้นนะคะมันก็จะมีกลิ่นไหม้เกิดขึ้นนะคะเราคอยเปิดแล้วคอยคนนะคะคอยคนนะคะก็ใช้พายคนนะคะ นี่ค่ะคนไปคนไปแล้วเป็นหวัดนะคะขออภัยด้วยนะคะจะซึดๆอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้เราเตรียมใส่ไข่นะคะคอยดูนะคะใส่ไข่ไปแล้วจ้า นี่นะคะใส่ไข่นะคะต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อที่จะให้เขาเป็นลูกติดๆกันนะคะให้เขาแบบว่า ไม่แตกนะคะไม่แตกนะคะตอนนี้ไข่แพงมากเลยนะคะวันนี้ก็ได้ไปซื้อไข่มานะคะ ใบใหญ่หน่อยนะคะ แผงหนึ่งนะคะ30 ฟองนะคะ150 บาทนะใครบอกว่าไข่ถูกไข่ไม่ถูกเลยค่ะไข่แพงนะคะนึกว่าไข่ลดไข่ไม่ลดเลยค่ะไข่แพงแต่เราก็ต้องทานนะคะเพราะว่าเราก็ต้องกินนะทุกวันนะคะ แพงเราก็ต้องซื้อนะคะ แต่ก่อนน่ะ แผงหนึ่งก็ไม่ถึงแล้วค่ะ150 บาทค่ะเอาอย่างสูงมากก็135 บาทนะคะไข่อะค่ะขนาดกล้วยนะคะน้ำว้าเนี่ยนะคะเอาหวีเล็กหนึ่งก็40 บาทนะคะแต่ก่อนไม่ถึงอ่ะมี15 20 25นะคะสูงสุดแล้วนะคะขึ้นทีละ10 บาท10 บาทนะพวกกล้วยนะคะเขาแม่ค้าก็เลยบ่นว่าทำกล้วยบวชชีนะไม่ทำกล้วยทอดนะไม่ได้กำไรเลยต้องมี มีของเสริมอย่างอื่นเว้ยสมมุติขายกล้วยทอดนะคะก็ต้องทำอาหารตามสั่งเขาอะเวลาทำปุ๊บก็จะได้ควบคุมกันไปนะคะก็ได้แบบว่าไอ้ตรงนี้เอาตรงนี้มาหนุนตรงนี้เอานี้ไปหนุนตรงนี้เขาถึงจะได้กำไรนะคะอันนี้คอยนะคะน้ำมันนะคะ กะทิค่ะกะทิเข้มข้นนะคะกะทิเข้มข้นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเราคอยชิมดูนะคะกล้วยบวชชีก็ต้องมีเค็มไม่ต้องมากเค็มออก เค็มนิดนะคะแล้วก็หวานนะคะสิ่งใดใช้น้ำตาลทรายสีขาวนะคะมันจะไม่หวานเยอะถ้าใช้น้ำตาลปี๊บหรือปึกน้ำจะหวานเจี๊ยบเลยนะคะเราก็เลยใช้น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายก็ขึ้นอีกนะขึ้นอีกนะคะถุงนะก่อนไม่ถึงนะเกือบ30แล้วนะอันนี้ใครทำขนมก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะคะของมันแพงจริงๆเนาะจะทำอะไรก็แล้วแต่ของมันก็แพงๆนะคะอันนี้เราก็ นี่ค่ะเดี๋ยวต้องหรี่ไฟหน่อยนะคะหรี่ไฟหน่อยนะคะหรี่ไฟนะคะ ค่ะ เจ้า คนทำไม่ค่อยชอบแต่งหน้านะคะก็เลยไม่เห็นหน้านะคะชอบทำนะคะชอบทำอาหารของให้เพื่อนๆกินหรือว่าคนอยู่แถวข้างบ้านนะคะได้ทานเนาะเราทำเสร็จแล้วก็นี่แบบว่ามีคนมาเราก็เลยต้องทำเยอะๆนะคะอันนี้ให้เข้มข้นนะคะเข้มข้นแล้ว มีไข่นะคะมันก็จะเป็นเนื้อเขากระจายไปก็จะทำให้นะคะกะทิเข้มข้นแล้วกล้วยบวชชีนี่จะอร่อยมากเลยนะคะ กะทิมันนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ อันนี้นะคะ ให้เขาเละๆหน่อยนะไม่ใช่เละมากนะคะให้เขานิ่มๆนะคะ ค่ะมันจะได้อร่อยนะคะลงตัวอีกแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะอันนี้ก็พูดไปด้วยนะคะเมาส์มอยไปด้วยนะคะ นี่นะคะ คอยคนนะคะไม่ให้ไหม้ตรง ก้นนะคะเพราะว่า มันไหม้ปุ๊บมันก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะของ นี่นะคะของกล้วยของกะทินะคะ นี่นะคะเราก็ทำไปใจเย็นๆนะคะทำขนมหวานก็ต้องใจเย็นๆนะคะเป็นอาหารขนมหวานที่ง่ายที่สุดสำหรับเราแล้วนะคะนี่นะคะ อร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะทำนะคะแล้วก็หรี่ไฟแล้วนะคะนี่หรี่ไฟอ่อนๆนะคะหรี่อีกรอบนึงนะคะหรี่ไฟอีกรอบนึงนะคะหรี่ไฟอ่อนๆอีกรอบนึงนะคะของอร่อยมันก็ต้องลงตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะอร่อยอร่อยนะคะนี่นะคะ เราก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะคะตักนะคะตักกล้วยนะคะเอาไปเสิร์ฟนะคะไปเสิร์ฟตักกล้วยไปเสิร์ฟนะคะไปเสิร์ฟ อร่อยอร่อยนะคะวันนี้เราก็ ทำง่ายๆสบายๆนะคะ ไม่ยากไม่ยุ่งยากอะไรแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะตักใส่ถ้วยใส่จานนะคะ ไปเลยนะคะ ให้มันร้อนๆกินชามใหญ่ๆเลยนะคะ ชามใหญ่ๆเลยนะคะ มันจะสวยมากนะคะนี่นะคะโอ้น่ากินไหมคะ น่ากินก็กินได้เลยนะจ๊ะแต่เป็นทางออนไลน์นะคะ นี่แหละค่ะเราชอบทำเนาะนี่นะคะตักตักตักนะคะ มีกะทิเข้มข้นแล้วมีไข่นะคะ เราจะตักไข่นะคะ ตักไข่ค่ะ กล้วยบวชชีใส่ไข่นะคะ ลอยไปลอยไปนะคะกล้วยบวชชีใส่ไข่อร่อยแค่ไหนก็ลองดูนะคะ ลองดูเอาได้เลยจ้า ค่ะจะเสร็จแล้วนะคะ ชามนี้ชามใหญ่นะคะ ไปให้ท่านข้างนอกก่อนนะคะ ได้เสิร์ฟได้กินกินเข้าไปนะคะอร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ อร่อยหวานมันกลมกล่อมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ นี่นะคะ เสร็จนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ชมนะคะมีไข่ด้วยนะคะอร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะก็ขอมันร้อนค่ะมันร้อน มันร้อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะนี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มากินกันได้นะคะ เดี๋ยวจะออนไลน์ส่งไปนะคะ ค่ะ ให้ทุกๆท่านได้นะคะ ลิ้มลองนะคะ ในการดูตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายอีกครั้งหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีกันค่ะ